หัวทิ่มตูมเลยนะ
Okay.
ครับโอ้ ได้ไหมลูก
ด้วย ในป่าด้วย
ปลาอะไร โอ้มีปลาเลยครับ นี่ ครับกุ้งแสงเยอะนะครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ กุ้ง เก็บเลย นะ จับรวมมาตะแคงเลยดิลูกเนี่ยตะแคงไว้ แคงมาที่เดียวเลยเนี่ย อ่ะแล้วหยิบออกมา หนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้พ่อผมจะพาไปดักกุ้งกันนะครับแต่ทำคลิปดักกุ้งก่อนผมชื่อก่อน ผมชื่อณัฐพัฒน์ครับ ชื่อณัฐพัฒน์ ผม
เอาชื่อเล่นดิลูกเอาชื่อเล่นเรา
ใช่ผมชื่อกรครับ ผมชื่อพัฒน์ครับ หรือชื่ออัญญา
เราเป็นทีมงานอะไรทีมงานหมูตุ๋นนะครับเดี๋ยวเราไปดูหมายก่อนนะครับวันนี้ที่เราจะดักกุ้งเนี่ยเรา
หมาอยู่นี่นะครับหมาอยู่นี่นะครับ
ไปดูหมายก่อนไปก่อนพาไปดูหมายที่ข้างในลูกไปเร็ว เดินไปดูหมายที่ข้างในนี่ว่ามีกุ้งไหม เราจะได้กินกุ้งไหม เดินไประเบียบนี้มากเลยลูก ครับก็วันนี้ทีมงานหมูตุ๋นอยากกินกุ้งนะครับผมก็ พาไปดูที่ท้องนาของเรานะครับ ว่ามันมีกุ้งไหม นี่มาดูตรงนี้ลูกเข้าดูตรงนี้ดิแล้ว มีกุ้งไหมมีเดี๋ยวป๋าดักให้กิน
อยากเลี้ยงกุ้งว่า
ป๋ามีเหยื่อดักกุ้งสูตรเด็ดเลยนะ
หนูจะเลี้ยงกุ้งให้กุ้งออก
ดักแล้วไปเลี้ยงนะดักแล้วมึงกินต้องกินดิลูก
ดักแล้วเอาไปเลี้ยงกินเยอะๆ
นี่นะครับ ก็มาดูท้องนาของ ทาง ที่บ้านนะครับ ที่ชลบุรีนะครับผมอำเภอบ่อทองนะครับเนี่ยโอ้มีกุ้งขึ้นแต่ว่า ระยิบระยับเลยเนี่ยดักได้เงี้ยดักได้ นี่ครับก็บรรยากาศของท้องนานะครับ ที่บ้านนะครับ อำเภอบ่อทองครับผม บ้านของทีมงานหมูตุ๋นครับผม โอ้ยเบ็ดมีแต่ของนะลูกเดี๋ยวเขียตาล ผมลงไปไหมครับเดี๋ยวเราดักไหนเรามีที่ดักอยู่3 อัน
ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับอุ้ยเป็น
กุ้งเยอะนะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรหล่นนะครับเสียงกิ่งไม้หล่นอีสานวิ่งหนีหมดเลยเร็วนะเร็วไปเร็วลงไป ตรงนี้อันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราดักตรงนี้อันหนึ่ง อันแรกจะดักตรงไหนลูก นะ ที่เราจะใส่นะครับ มันรกไหมมันมีพวกไอ้ผักบุ้งมีอะไรไม่ต้องโล่งๆนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ตรวจสอบไม้อยู่นะครับ อะไรครับจะได้ดักกุ้งปีนต้นไม้เล่นแล้วครับตอนนี้
นี่บ้านของเรานะครับ
ก่อนเคลียร์พวกไอ้ตะไคร่น้ำออกลูกเดี๋ยวเราเอาที่ดักมาดักนี่ครับ พี่กรณ์เรา รู้งานครับผมนี่เคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออก นั่นแหละเราจะได้เอาที่วางมาวางที่ เลอะนี่ อาบน้ำหนาวนะป๋าจะบอกให้
ไม่
นี่ครับก็มันมีที่ เทาครับเทามีเทาอยู่
ขึ้นมาก่อนนะ
ครับเอาสลายขึ้นมาก่อนนะครับงั้นดักไปมันจะติดที่ตัวดักของเรานะครับ
ติดหมดเลยนะครับปลาก็
Okay.
ตรงนี้น้ำมันตื้นอ่ะก่อนนี่ตรงนี้ได้ป่ะหนุ่มมุมนู้นได้ป่ะ โอ้โหนี่ครับคนขยันของเรา ปีนต้นไม้เล่นแล้วนะครับ อันดาเขาทำอะไรกันนะลูก ไม่ช่วยพี่แล้วเหรอ เนี่ยหันหน้าไปสิ โอ้โหลิงขโมยเลย นี่ครับ คนขยันของเรา พี่ชายคนโตนะครับ ตรงนี้ดักได้ก่อน ตรงนี้อันนึงแล้วก็ตรงนู้นอันนึงแล้วไง ดูนู้นตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยไปเขียนนู้นไป ก็ผักแว่นนะครับนี่ผักแว่นที่ท้องนาของเรานะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคน ชอบจิ้มป่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็สภาพของ ทางที่บ้านเนี่ยยัง ทำนาอยู่นะครับทำนาปีละครั้งนะครับก็ปีนี้เนี่ยไม่ได้ทำนะเพราะว่า ไขน้ำออกไม่ได้นะครับก็จะมีพวก ปลาพวกกบพวกอะไรเยอะนะครับก็ ผมดักกบก็มาดักแถวนี้นะครับดักกบดักปูนะครับปูก็ ดักให้ หมูตุ๋นนะครับไป เลี้ยงนะครับให้พี่กรณ์ไปเลี้ยงนะปูพี่กรณ์เนี่ย เลี้ยงอยู่ก็ได้หลายตัวนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมีไอ้นี่ด้วยนะครับพังพรนะครับพังพร พวกพังพรพวกกบพวกหนูอะไรมีหมดนะครับ ก็ที่นี่เราเคย จัดเป็นกางเต็นท์นะครับแคมป์ไฟเล็กนะครับ หาหนูหาปลา หานกนะครับมากินกันเนาะใช่ไหมก่อนที่ว่าเพื่อนป่ามาเนาะ มากางเต็นท์นอนเนาะ
ใช่ ใช่
ปีนี้ก็หมาเปล่า หมูหันเนาะหันหมูอยู่ตรง ท้ายนาของเราเนาะหันหมูเนาะ ครับก็ นี่ครับบรรยากาศ
บรรยากาศก็ค่อนข้างหนาวหน่อย
วันนี้กี่องศาวันนี้กี่องศาลูกรู้ไหม วันนี้กี่องศารู้ไหม
อะไรอ่ะ
วันนี้กี่องศาอุณหภูมิกี่องศา อ้าวทำไมไม่รู้ลูก
หนาวมาก
โทรศัพท์มันมีวัดที่ล่ะโทรศัพท์อะ
ตรงไหนดู
ได้ยังวางที่ดักได้ยัง
วางที่ไหนได้เอา
วางที่ดักได้เหรอวางที่ดักได้ไปเราเอาที่ดักมาดักดีกว่า
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้
แล้วเดี๋ยวดักปุ๊บแล้วเดี๋ยวเช้าเราก็มายามเนาะไป อะไรเนี่ยปล่อยให้พี่กรณ์ทำงานคนเดียวได้ไง ดู เล่นเฉยๆเลยไปเอามาดักคนละอันเนาะมี3อันเนาะ ไป ดูดิ โอ้โหทีมงานหมูตุ๋น ดู เล่นอะไรกันเนี่ยลูก
สร้างบ้าน
อ้าวสร้างบ้านอยู่นี่แล้วเออโอเคโอเค กลับบ้านนะหนูอยู่นี่สร้างบ้านอยู่นี่เหรอ
เล่นอยู่นี่ก่อน
เอาแล้วไม่ไปเอาที่ดักกุ้งเหรอ
ระวังงู
เปลี่ยนแผนแล้วเวลาที่ดักกุ้งมาดักกุ้งวันนี้จะกินหรือเปล่ากุ้งอ่ะ
กิน
เงี้ยดักกุ้งอยู่ โอ้โหสร้างบ้านนะครับ จะอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเราเอามาจากตรงนี้เป็น
Okay.
เช้าเราก็มาเอา ไป ครับก่อนนี้เดี๋ยวเดินทางไปเอา ที่ดักกุ้งนะครับแล้วก็ใส่เหยื่อนะครับแล้วก็ มาดักนะมาดัก ก็ ไปหาเหยื่อก่อนนะครับเหยื่อที่ใช้ก็น่าจะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ มาดักดูนะครับอาหารปลาดุก ทีมงานหมูตุ๋นมาแล้วนี่ทีมงานหมูตุ๋นมาแล้วเร็ว เร็ว ครับก็เดี๋ยว ขอไป เอา หาเหยื่อซื้อเหยื่อมา ใส่
นั่งนี่
ดักกุ้งกันก่อนนะครับ
ยิ้มดู
ก็นี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับตักอาหารมา ตักมาครึ่งแก้วก็พอ ตักมาครึ่งแก้วก็พอ ก็อาหารนี่เป็นอาหาร ปลาดุกนะครับอาหารปลาดุก ไป นี่เอามาใส่นี่
ตาถือค่ะ
นี่เอาไปแกะใส่นี่เดี๋ยวป๋าจัดการนั้นให้
แล้วหนูปิดถุงอาหารให้กิน
นี่ครับก็เอามากางกันเรียบร้อยแล้วเอ้ย แล้วขวดไปไหนอ่ะ เอามันจะเละหมดไหมเนี่ยมันจะได้กุ้งไหมเนี่ย ครับก็ที่ดักเรามีอยู่3อันครับผม อันดา ขวดไปไหนอะลูก
อยู่นี่
ไม่ขวดที่ใส่อาหารอันนี้มีอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปดักได้เลย ขวดนั้นไปไหน
วันนี้มันไม่มีที่ถืออ่ะ
มี
ไหนอ่ะทำไมไม่มีมันอยู่นี่ไหน
เออ
อยู่นี่ จะถืออันนี้
ไอขวดที่ป๋าเจาะรูว่ามันไปไหนมาก่อน
ไม่รู้
ครับนะครับนี่ วิธีการใส่อาหารนะครับอันนี้ของพี่กรณ์นะครับนี่อย่างใส่อย่างนี้ใส่เข้าไปในขวด นี่ของอันดาใส่ของพัดใส่ไปในขวดอย่างนี้ หาไปดูครับ
คนน่าเสียไปเลย
อันดาใส่อย่างนี้เลย นะครับ ก็เราไปดูนะครับว่า
Okay.
สามสูตรนี้ของใครจะเข้าเยอะที่สุดนะครับ
อันดา อันดาไม่ไป
อันดาไปเร็วลูก
อันดาไม่เล่นแล้วเหรอ
อันดา
สงสัยอันดาไม่อยากได้กุ้งมั้ง
อันดาทำอะไรอ่ะ ไปเปล่า อันดา อันดา ฮัลโหล
อันดานางงอน นางงอนกำลังเล่นอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดักกุ้งที่ท้องนาที่เราทำอยู่ถือเอง
นี่อันดาถือไปถือตรงนี้ลูก ถือใกล้ๆตรงนี้ไป ของอันดาเนี่ยสงสัยจะได้เยอะ วันนี้ลมเย็นจังเลยลูก ไปนะครับก็ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับก็เดี๋ยวเช้าเรามา เดี๋ยวไปจะบอกจุดให้เดี๋ยวพี่กรณ์ทำจุดไปนู่น
ตอนเช้าเรามาดูกัน
<coughs> เดี๋ยวเช้าพวกเรามาดูกัน
วันนี้ใครจะดัก
อันนี้ของอันดาดัก ไปโยนลงไปเลย แล้วก็อันนี้ของอันดานะครับโอ้โหอาหารนะครับ
เราเดินนี้เอง ใจ อันนี้เราจะ อันนี้เราได้ดักเหมือนกันเอาพาพี่ดักตรงอื่นพี่จะดักตรงอื่นดักตรงอื่นไม่ใช่ดัก มันมีแต่สิ่งที่
อืม
ตาหนูจะโยนแล้วนะ
เดี๋ยวของหนูไปดักตรงนู้นดิเดี๋ยวนี้ของพี่นะดักนี้ให้มันตื้นหน่อยก่อน
ไม่ได้
แต่โยนไปตรงนู้นเลย
เอาของพวกนี้ไปด้วย
ไม่ไปว่ะ
อย่าลืมนะ
นี่ครับ ไป นี่ของอันดา น้ำตื้นนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ก่อนไปนู่นที่ก่อนทำไว้อยู่นู่น นี่ของอันดานะเดี๋ยวเรามาดูนะ
หนูจะไปตรงไหนอ่ะ
<laughs> ดูไงที่พี่กรณ์ทำไว้ไง อาม่าทำอะไรลูก อะไรอ่ะอาม่าทำอะไรอ่ะ
เอาไม้ไป มาทำบ้าน
โอ้โหทำบ้าน
เอามาต่อสู้บ้าน
โอ้โหมาต่อสู้บ้านจะอยู่นี่เหรอ เออมีบ้านดีๆอยู่ไม่เอานะ จ่องไป จ่องลงไปนี่จ่องไปลูก
ฮะ
จ่องลงไปเนี่ย
หนูก็ลงพัดนี่หว่า
หย่อนแล้วเปล่าฮะ โอ้ ตักนี้ได้เยอะเนี่ย
Okay.
เอาปลาลงไง ตกเองได้ใช่ไหม <laughs> ที่พี่กรณ์เขี่ยช่องไม่ได้ลูกอย่างนั้นปลาตรงไหนจะมาเข้าเนี่ย โอ้โห นี่ช่องมันอยู่นี่เนี่ยพี่กรณ์ทำช่องไว้เนี่ย
ทำหาเลย ระหว่างเราแบบนี้แบบ นี่เรา
เรียบร้อยแล้วครับของน้องพัดครับ
เขาไว้
นี่เอาเดี๋ยวต้องมาดึงลูกไม่ต้องมาดึง เดี๋ยวดูพี่กรณ์ดิ
ผักมากวนหมดเลยอ่ะ ดูดิ
กดลงไปลูกกดลงไป
เด็ด
ยังไม่ลงเลยไหน
ตรงนู้นอ่ะใกล้ๆตรงนู้นอ่ะ
ไหนไปดูดิ ไปหาของปู่ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้ไปเก็บตรงนู้นพี่ไปเก็บตรงนู้น
นะครับก็ น้ำมันไม่ลึกตอนนี้น้ำไม่ลึกอ่ะ
ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่กุ้ง
ไป ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดู
ตอนเช้า
ดูพันไปเขี่ยอะไรเล่นยังไงเดี๋ยวจะตกกันได้เนี่ย